ครับบ่าวไล่พาลุยลุยวัดมือมื้อนี้เนาะ
ป่าว่ามึงแน่เมียป้อมน้ำเลย
เนี่ยหาน้ำมันน้ำมันบ่ โอ้ยจะไปไปแน่นี่
บ่าวไล่ สบายดีเด้อบ่าวไล่กับสเตลเด้อเนาะบ่ทุกคน
โตเมียเจ้านั่น
ฮะ
เฮ้อบ่าวไล่มีบางอย่างคือกันบ่เบิ่งดู พากันไปป้าไปจัก
ปูนตก โอ้ยไฟ
เชื่อว่าเชื่อดีนะโอ้
ไฟกระบอกออกมาแน่วะ
นี่นะมึงแน่
ตกอยู่ไสนี่นะ
ในทางเหรอ
บ่าวไล่บ่มีบางอย่างทั้งเมียมีหญ้านี่นะชาวบุญน้อยเราบ่เชื่อติ
ที่ที่ได้นี่ป้อมเมียอยู่ป่า
ฮะโอ้ยยุกปูนเมื่อยเมื่อยยังสิมีอารมณ์ตั้มกันเนี่ย
เออ
เมื่อยเมื่อยยังสิมีอารมณ์ตั้มเบิ่งแน่ข่อยยกปูนผู้เดียวข่อยนะ
เอา ย่านว่าเจ้าก่อนถึงเทโพสน่ะ
มีความคิด
บอก
ยันว่ายันหาโอกาสกันไป
ไปท่าน
บ่ได้เชื่อจักนี่
ชมวิวเด้
สบายดีเด้อสาวบุญ
คัน คันเว้าน่ะเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีเมื่อทุกคนเนาะ
สบายดีเด้อ
ยันว่าเพิ่นสิขึ้นนั้นว่าเหนือมื้อนี้ก็
ต้องเนาะ
มื้ออื่นบ่คือมื้อนี้
เปลี่ยนบรรยากาศดิ
โอ้ยเป็นเนื้อก็จัดให้แล้วแต่เมื่อคืนนี่
อ๋อ
ไปจัดยำไปจัดอยู่ป่าเนาะ
เมียถอยถอยออก
เอ้ยเนาะ
เยี่ยมบรรยากาศว่า
ย่างเข้า ปล่อยย่างเข้าเมียย่างออก
บัดเมื่อหัดเฮือนนั่นเมียแล้วปั้นชัดได้เนาะเว้าเฮ็ดหยังวะติฮะ
แต่ไม่เอ้า
โอ้ย
มีหมักหญ้านี่
ยังอยู่นี่
เนาะ
บายแท้นี่ หมักอาหญ้าเนาะ
เกิดอะไรขึ้นกลางวางทางบ่าวไล่กับเมีย
อ๋อหญ้ายังนี่
เอาเรามันตกข้างมันตกข้างทางเนี่ยตกข้างทางเลยเราหมุนไปอยู่ข้าง
เก็บได้มึงเนี่ย
โอ
ทางเนี่ย้ อ่า
ว่าเราร้ายแล้วเรากันจนไม่ใช่ไปครัวเลย
อืมเบื่อแล้วหายผัวแล้วแหละเนาะอ่าต้องบ่าวไล่เก็บปูนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้สาวปนบ่คือให้สาวเตียวบัดนี้ ทักทายสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อเนาะพอๆกับสว่างอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพอๆกับสว่างตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนสาวเตียวอยู่เนาะ กะกำลังสิกลับพี่น้องเองเนาะกะให้เดทมันนั่นก่อนเพราะว่า ว่าสิกลับคือว่ายังเว้นเนาะ แสงแดดพอดีอันว่า ตอกกับตาเฮาขับรถเมื่อน่ะมันยาก เมียมันก็เป็นมือกล้องให้เบิดมือเนาะมือนี้ คุณสาวแตวก็ยิ้มเป็นเว้นเป็นเว้นมาใช่เลย ไปเบิ่งใกล้ๆก่อนเนาะ มีอกดีใจน้ำสาวแตวเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พี่ดื้อก็เพิ่นได้ให้ หับข่าวใหญ่เบิดมือเบิดเว้นเลย
ว้าว
พี่น้องเอ้ยทางเพื่อนสาวแต๋วถือว่าได้รับข่าวดีอย่างต่อเนื่องเนาะ ทางดีชายเพิ่น
ครับบ่าวไล่พาลุยลุยวัดมือมื้อนี้เนาะ
ป่าว่ามึงแน่เมียป้อมน้ำเลย
เนี่ยหาน้ำมันน้ำมันบ่ โอ้ยจะไปไปแน่นี่
บ่าวไล่ สบายดีเด้อบ่าวไล่กับสาวแตวเด้อเนาะบ่ทุกคน
โตเมียเจ้านั่น
ฮะ
นี่จะไม่ยา
เฮ้อบ่าวไล่มีบางอย่างคือกันบ่เบิ่งดู พากันไปป้าไปจัก
ปูนตก โอ้ยไฟ
เชื่อว่าเชื่อดีนะโอ้
ไฟกระบอกออกมาแน่วะ
นี่นะมึงแน่
ตกอยู่ไสนี่นะ
ในทางเหรอ
บ่าวไล่บ่มีบางอย่างทั้งเมียมีหญ้านี่นะชาวบุญน้อยเราบ่เชื่อติ
ที่ที่ได้นี่ป้อมเมียอยู่ป่า
ฮะ โอ้ยยุกปูนเมื่อยเมื่อยยังสิมีอารมณ์ตั้มกันเนี่ย
เออ
เมื่อยเมื่อยยังมีอารมณ์เบิ่งแน่ข่อยยกปูนผู้เดียวข่อยนะ
เอา ญาติว่าเจ้าก่อนขึ้นเซฟโพสนะ
เมียความคิดพุ่นแล้วแต่ว่าอะไร
มีความคิด
ยันว่ายันหาโอกาสกันไป
ไปท่าน
บ่ได้เชื่อจักนี่
ชมวิวเด้
สบายดีเด้อสาวบุญ
คันว่าคันเว้าน่ะเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีเมื่อทุกคนเนาะ
สวัสดีเด้อ
ยันว่าเพิ่นสิขึ้นนั้นว่าเหนือมื้อนี้บ่
น้องเนาะ
มื้ออื่นบ่คือมื้อนี้
เอาไปเปลี่ยนบรรยากาศดิ
โอ้แต่เนื้อก็จัดให้แล้วแต่เมื่อคืนนี่
อ๋อ
ไปจัดยามไปจัดอยู่ป่าเนาะ
เมียถอยถอยออกบ่
เอ้ยเนาะ
ผัวย่างเข้า
เยี่ยมบรรยากาศบ่
ผัวย่างเข้าเมียย่างออก
บัดเมื่อหัดเฮือนนั่นเมียแล้วปั้นชัดได้เนาะเว้าเฮ็ดหยังวะติฮะ
เก็บไปแล้วแน่นะแม่ แต่ไม่เอา
โอ้ย
มีหมักหญ้านี่
ยังอยู่นี่
เนาะ
ลายแท้นี่ หมักอะไรหญ้าเนาะ
เกิดอะไรขึ้นกลางวางทางบ่าวไลกับเมีย
อ๋อหญ้ายังมี
เอาเรามันตกข้างมันตกข้างทางเด้ตกข้างทางเลยเราหมุนไปอยู่ข้าง
อันเก็บได้บางอย่างเลยนะ
โอ
ทางเด้
้
อ่า
ว่าเราร้ายแล้วเรากันจนไม่ใช่ไปครัวเลย
อืมเบื่อแล้วหายผัวแล้วแหละเนาะ ว่าลิ้นว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ขอล้างมือกันนะ
โดยโดยโดยไปไป เอา
อ๋อตอนนี้ทางสาวแต๋วก็เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ย
ล้างมือก่อน จับมาจะตกแล้วทางนี้
เตรียมยกลงแล้วเนาะ
เอาละอ้อปูนั่นสอบมันคือบ่คือกัน
ปูนแดงนี่ก็ใส่เห็นยังปูนแดงนี่ สาวแต๋ว
เทขึ้น
เทพื้นใส่แดงเนาะ
แมน
ลายแล้วบัดนี้เนาะได้ปูลายแล้วก็แปลว่า
มีทั้ง เขียวแดงฟ้าเนาะสามสี สีทะเลบ่สีทะเล
สีทะเล
แม่เนาะ
<laughs>
มีทั้งทะเลทั้งฟ้าเลย
เออ
มา โอ้ยบ่ได้แข็งแห้งมา ว่าแล้วเรามาเรามาให้แล้ว
ไปบ่นี่ไฟแข็งแห้งบ่นี่
เบิ่งผู้ใดกล้าม
เราอ่ะ
เอาลงมาแล้วมันค่อยไปแล้ว
ใหญ่ๆสาวนวลบ่กล้ามใหญ่
โอ้ยยอมแล้ว
ค่อยขึ้นเรือแล้วมันนี่
แล้ว
ไปแล้วบ่นะ
ไปแล้ว
รถไฟไม่ใช่เมื่อจ้ะ
เออ
ปะไว้นี่นะ
เออเมียชูอยู่อยู่เมื่อบ่
ให้เมียอยู่เมื่อ
คือว่าเมียเราก็ขับรถไถ
ไปกับไฟนะ
ไป
เป็นอยู่บ่จักอัน
กับบ่บุญมายาว
อ
จักโมงเพิ่นืมาหับนะ
ม
นี่แหละเพิ่นกำลังแล่นเข้าโรงเรียนอยู่ไปพอดีออกไปกินนี่พอดีพ่อเพิ่น
เป็นเหนือบ่
ก็เลยบอกให้เพิ่นเข้ามารับ
เตรียมแล้วบ่เครื่องนะ เก็บเรียบร้อยห่านยังบ่ได้เก็บซับ
ยังอยู่ แล้วจังว่าให้ชิเจ้าเอาลงนี่
ก็ชอบนี่คือหลายแฮะ
โอ้
แนะ
ตอนนึง
บ่าวทองใสอยู่ไสบัดนี้
หลายคนอยู่
ไอ้เขียวเขียวซิปแดงซิปเพราะว่าเอามารอบแรกไอ้โตนหนึงแล้วแดงนะก็เลย
หลายคนจักไผสิเป็นมือกล้องไว้ปานนี้
เพิ่นสิเข้ามาเอาพี่บ่ว่าอะไร อะไร
แม่น
เพิ่นสิมารับเอาเจ้าอยู่พี่บ่
โดย
อ๋อหรือว่าบ่มีผู้นั้นเขาจะไปส่งเพิ่นเนาะ
ช่วงเชฟปวนพวก
บ่ได้ส่งปากทางแล้ว
อยู่ปากทาง
ส่งปากทาง
บอกเพิ่นสิเข้ามาอยู่
ก็ส่งไกล
อ๋อว่าบ่เข้า
เพิ่นสิ
แท้แล้วอะ
มาบ่มีรถที่ออกไปส่งว่า
โดยเพิ่นสิมาแวะ
ส่งปากทางไอ้หาต่อรถไปเองแหละ
หา เพิ่นสิมาแวะหาสาวแตวอยู่
อ่าเราเห็นว่าย่านไปทางผ่านอยู่
เบิดเบ่บอกนะเสร็จแล้ว
ยังอยู่
เอาเอาเอามาอีก
บอกมาใส่มา อืม
สิไปกลางเว้นนอกจากพอจังว่าบางอย่างจับก็ถึก
ด้วยยกปูน
บอกอยู่
อ๋อยังบ่ได้บ่ทั่วอยู่เนาะหญ้าค่อยนี่
ฝนมาอีกแล้วเนาะบ่ไรเนาะ
มาอีกแล้วหญ้าคันว่าบ่ว่าบ่แม่นนี่คือสิบ่ยอมเนาะ
ยัง
เอาแม่นจ้ะซะ
มี มียังติดกับว่าว่านั่นบ่
เห็นว่าเราสิขึ้นเหนือก็ว่าบาปไปละหลายเนาะ
เอาแป้นบ่หรือเอากันบอก
แป้นแป้นมันแปรโพดมันสิ
เดี๋ยวบ่
ก่อนบอกก่อน
มันแน่นโพดมันสิบ่ไอ้ ถึกดินบ่ ดินเจ้ามาน้ำมันชุ่มเลย ได้บ่ เออ ตั้งแน่ได้แข่งนะปุ๊บ
เอาเลยบ่
เอาเลยแล้ว
มาฝากเอ็ดกัน
อ่า
อย่าลืมถามมาเด้อเมื่อฮอดบ้านเด้
อ๋อสเตลลง
มา
ลงเรือลงแห้งเลย
มากับไผกับย่อมาเลยจ้ะ
เอา มากับไป มาคนเดียว
มามามาเอาปูน
เออ อ่ะเป็นเป็นเอาคักก่อน
เอา เอาปูนเกี่ยวเข้าก่อนบ่
เอากระคักก็ถอดถอดเกิบนะสเตล
เออมันก็ต้องเกี่ยวกับบันไดเกี่ยวมี
แต่ว่าเจ้าก็ยอม
ถอดกัส
แต่เกี่ยว
จ้อนจ้อนค้าส่งใช่เลย
เด็กก่อน ขาใส่
โอน
สิให้ย่อบ่
เอาเอาปูนแดงออกก่อน
จ่อยต่อยมวยเอ้ยตกใจเด้ เอาบันไดโดด นักบุญยังพอแห้งก็ไม่ยืนง้อยอีกเหรออะไร
ควันพี่น้องเลย
นี่อันนี้คือไร
หอมคักปัญญาเนาะสาวบุญบัดนี้
ไรอ้อมค้อมได้ไรทั้งอ้อมได้
ยังหู้อยู่
ไล่ปานนี่ยังมันไปอยู่เหรอวะรถนักปานนี่เลยเราอ่ะ
เนาะ
ต้องยืนเบิ่งอยู่บ่
ยังอีกเหรอ
เฮ้ยเสร็จแล้ว จับโยน
คนละครึ่งเอามันจะง่ายจับคนละครึ่งจับทางนี้มันยากแล้วมัน
กับเนี้ยวันง่อยกัน
เอ้า ไหน ไหนไหนบัด
เอ้ยมึงเด้อเหยียบตะปูใช่เด้อ
จับ
คนหนึ่งถิ่มไปแล้วคนหนึ่งยังจับอยู่อ่ะ
บอกให้บอกให้จับบ่
อืม อะไรเราเตรียมที่ปูนไว้นี่กัน
จับเด้อ บอกให้จับบัดโยนน้ำ เฮ้ย
โอ้นักเลยแหละก็เฮ็ดได้เนาะชาวแตว
ได้อะไรแล้วให้อะ
ให้แล้ว
หายไปแล้วสิบ่ให้ไปเซฟโปนได้หายแล้วเนาะ
เดี๋ยวสิจ้างให้อยู่เพลงนะเพิ่นดิ
มีบ่มีจ้างคือบ่บุญบ่อยู่ไหน
อาจ้างอยู่แล้วเนาะอะไร
อยู่อยู่อ่ะ
อยู่ไหน
ถ้าเราจ้างเนี่ยอยู่บ่
คำว่าคำว่าลายกว่าของบ่บุญ
เท่าไรของว่าบุญนะ
มือละร้อยวะ
โอ้ของเรา
โอ
จัก
ไล่
้
มือน่ะ
มือเท่าไรเด้เนาะ
หาหาร้อยผู้
ห้ามือ
ห้าร้อยกีบปะจ๊ะแต่ว่า
เป็นของโตนเนาะ ปูนปูนแดงปูนแดงสามสิบ
อ้าวเบิ่งนะ ความว่าสิใช้ขึ้นเหนืออยู่ตัวนี้ บ่ได้ใช้เนาะ
เบิดความเท่ข่อยตีบ่บ่ไร
เปลี่ยนใหม่ก็ได้
เบิดความหล่อข่อยแล้ววะ
มีแต่เอาไว้ให้เมียเพิ่นเบิ่งตางหน้าได้ในห้อยปูนี่เนาะ
โอ้สักแล้วบ่เนาะบ่สักมันก็แข็งมาแล้วบ่ ยังเจียวไว้ทางหน้าอยู่
เผื่อกลับลงมาเนาะ
เอาไว้ให้เมียแยงเด้
ว่าไปมาแล้วสิบ่มา
เออ
อ๋อไปไปโดนเด้
เอาปูนแดงลงนี่ก่อนมา
ฮะ
ปูนแดงอันเพราะว่าปูนมันจะอยู่เทิงที่ ลงไปแถวนะ
ลงนี้เลยเนาะ เมื่อยว่าจะจะ
แม่แล้ว
ข่อยก็เมื่อยคือกัน
พักก่อนบ่
พักก่อนพักก่อน
บ่ละ
ปล่อยไว้
เมื่อยเนาะ
ช่วยบ่ได้
ข่อย
อ่าเบาไล่เรากับข้าวเนาะ
ได้ตัวนี้ ได้อื่นที่ช่วยได้อยู่แต่ตัวนี้ย่อมไม่ดี ยังหอดสามปีอยู่อะ เอ้าผ่าตัดมาเพิ่นผ่าย่อของนะ
เจ้าบ่
โอ้
ผ่าตัดยัง
เอาน้องพิงเนี่ย
อ๋
โอ้เพิ่นพาออกบ่นะ
อ
แม่นเลยว่าไอ้ปฏิเสธได้ตัวนี้ เออเรื่องอื่นเนี่ยแบบชวนยังบอนี่เออยังมาเปลี่ยนให้ได้อยู่แต่ตัวนี้เห็นย่อมไปดิ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ได้อยู่ข่อยก็ ปูนเขียวเฮาหาชอบเนาะ
เด้
ใช่พี่
อ๋ออยู่พี่นะ
นี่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 
แน่ไดอื้อ
แห้งแล้ว
หมดแรง
เพิ่นเลยบอกไรเอ้ยยันว่ามดลูกสาวแตวบ่นั่นได้เนาะผู้หญิงผู้หญา
คักแน่นะ
ผู้ชายคะแน่บ่มีมดลูก
โอ้มีแต่ว่าผู้ชายนี่ใคร
เป็นมัน
เอาใครแล้วเนาะ
เนาะ
ใช่มีมันลูก
ผู้ชายมีบ่ลูกก็เห็นมากก็ได้ มีแต่ว่าผู้ชายใครแน่
เป็นห่วงสาวแตวนี่แล้วมันแบกนัก
จับเดียว
อยู่เลยใช่ไหม เออ
ข้อยก็มีพวกลูกคือกันแน่เนาะว่าใด
โอ้ มีพวกเหี่ยวคือกันไหน
ป้าวันนี้ หลังจากเอาลงเบิดแล้ว
คุกไปอย่างดีแล้วเนาะ มีหมานอนเฝ้าหน้าบ้านไหนใครอยู่เนาะอันนี้ ยังว่าได้ยินเสียงมันเห่า
โอ้เฮงแต่เตี๋ยอะไรกัน เฮ้ย
แบกผู้เดียวแล้วนะ
ว่าแล้ว
เมื่อยบ่ เมื่อยเลยมา
ยังไงเนาะสู้
เอามามาข่อยคิดมา
เออบ่ไรยอคือเบาอยู่เนาะ
เกิดขึ้นเลย
เราเอิดมาโยกเพลงเลยเนาะ
ไปน้ำโชปูนเด้อครับ
โอ้ปูนเนาะ
บ่ไหวแล้ว
มื้อนี้ก็ถือว่าสองตัวเนี่ยเนาะสาวแตวกับเบาไล่เพิ่นช่วย
เนาะ
ไปน้ำโชปูนเด้อได้เรา
กันยก มีอะไรจะไป
เออจะได้ช่วยลูก
บ่เมื่อยเนาะเอาเอาอยู่
แต่เมื่อหามน้ำเลยดิ
โอ้
อีกแล้วป้าอีกแล้วบาทนึงเดียว
เดี๋ยวสิ
ป้าอีกแล้ว
มื้อใดสิได้มาบัดนี้ ยังบ่ฮู้กำหนดบ่
ให้ลูกใหญ่ครับ
นะโธ่
เดี๋ยวโดดบาท
ให้ลูกใหญ่ก่อนเพิ่นว่า
ตังเด้อเมียเจ้า
สงสัยสิมีอยู่แถวนั้นแล้วระวังเด้อแม่บักน้อยเจ้า
เงินก็มาขอเมียอีกแหละ
แต่ว่ามีลูกเลี้ยงแถวนั้น
ใครอยู่ขันมีขันมีลูกเลี้ยงยัน
อาจารย์ว่าผู้จะ
ยันจะเลี้ยงลูก
<laughs>
เนาะ
น้อยอ่านว่าเราเว้า
แต่แต่มันไปแล้ว
ขันมีขันมีลูกเลี้ยงไหมใช่นี้
อยากจะได้เลี้ยงลูกว่าติ
ยันจะได้เลี้ยงลูกนี่
เพราะว่าผู้สาวไม่ห้างลูกหนึ่งผู้ชายไม่ห้างลูกสองอยู่เหนือลายว่าเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงแล้วเที่ยวขึ้นเนี่ย
เรียบร้อยบาท เหงื่อแต่โค
ปูนแดงสามสิบ
คุณแดงสามสิบช็อตนับมึงเนาะเสร็จแล้ว
ยกมือก่อนหัว
เมื่อยคือกัน
ก็หายใจหอบๆเลยบัด
สองสี่หกแปดสิบ ครบ ไหน หกสิบแล้วครบ
นับมาด้วยนับมาด้วยตัวที่คอยเอามานี่
นับจอกสมบัติครบเลย
ตั้ง ตั้งละห้าตั้งละห้า
โอ้เบาไล่เห็ดเป็นตั้งเป็นตั้งเนาะ
นี่
ตั้งราคา
สิบเก้าสามสิบสี่สิบห้าสิบ
บ่ได้ตัวนี้บ่ได้เกี่ยวเลยตัวนี้
เก่า
เฉพาะจะคอยเอามานี่ตั้ง
อันใหม่เหรอ
อ่าสี่สิบ
สี่สิบกับพอดีสองต้น่
สี สี่สิบใส่สามสิบพอดี
เขียวเขียวสิบศอก แดงสามสิบ
โอเคละเทพื้นนี่
โอเคบ่เจ๊
เกือบสิพ่อเพิ่นละถ้าว่าอัน
เอ้า คอยคิดว่าย่านเรืออะไรคอยยังเอาเขียวมานำ
มันมันมันมีหลายห่อ แต่ว่ายังยังหน่อยทางว่า
เจ้าเจ้าสแตลว่าห้องละสามมีอยู่เช้าสี่ศอกเพิ่นมาคอยเลยว่าเอามาสามสิบเลยเขาว่า
ห้องละสาม
สร้างว่าจักซอกเพิ่นว่าสามซอก ก็ขึ้นกับสร้างแต่ว่าเพื่อนน้องมัน ไอ้ ลิงหันกะเพิ่นก็ใส่ตูนปลายคือกัน ก็ขึ้นขนาดที่ว่าเพิ่นจับอันดับแปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า เจ็ดสิบเนาะก็สิมีไม้เพิ่น
มือกัน
อันใด ปากรองดอกแต่ละสร้างมันบ่คือกัน รวมมาแล้วหันตัวเก้าสามสิบบ่แต่ ตัวเก้าสามสิบตัวไม้สี่สิบ
เป็นห้า
เป็นเจ็ดสิบ
<laughs> เป็นหายฉันว่า
ตกเลขเราสามม้วนกัน
ว่าสามสิบข้างในอยู่นี่
เอาสามสิบกับสี่สิบ
สี่สิบ
เจ็ดสิบ
เหลือเป็นหาสิบ
ลายแล้วบอก
ครบอยู่ว่าตัวเก้านะ
มีแต่โปกไว้ดีๆเนาะบัดนี้เนาะเพื่อทางสร้างเพิ่นมาจังไดว่าโอ้ยปูนหายไปซะอีกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเฮือนทางสร้างของสาวแตวนี่ก็
มาพบตอนนี้
มันถนนหนทางมันบ่มีรั่ว
เดี๋ยว เดี๋ยวอ้าวเลย
ถ้าสิประกวดมาอีกบ่เดี๋ยวจะพาว
ให้คนเลยนี่
เอ้า
มันเมื่อย
ถ้ายังมาทันถ่ายรูปเนาะ
ยืนยืนน้ำมือเราเลย นั่งนั่งน้ำมือเราเลย
นั่งอยู่ยังอยู่ปากปูน
นี่คือเบื้องหลัง
กระบวน
พี่พี่อันใดอย่างว่าพี่
เบื้องเบื้องหลังบ่าวไล่บ่าวไล่ถ่ายรูปเนาะ
แต่นั้นเราแต่วันพูดบ่
ได้แค่นี้
นั่งเขาบอกเลยวันนี้
ลุกบัดนี้
กันบ่ช่างให้ลูกก็บ่ลูกบ่
เอา
เอ้ยเนาะ
โอ้ธรรมดาแล้ว
บ่าวไล่นี่
เหนื่อยแล้วพักผ่อน
ลูกบัว
ไปวันนี้เราจะรถไฟรถ
เอา
เดี๋ยวไปซื้อแล้วก็ มาใช้
อืม รถถ่ายแล้วจนเอ็นข้างหน้าอันนี้เนาะ
แต่นั่งก่อน
แต่ยันคอหักเนาะผม
ควร
เพราะว่าทางโรงเรียนเพิ่นมาแล้ว
เฮ้ย มามา เป็นมือกล้องนะ
ไปเฮ้ยไปเป็นเฮ้ยบัดนี้
ถ่ายถ่ายเฮียงคู่กับสาวแตวบ่
เอาเอาเบาไล่กับภรรยาเพิ่นไปยังหุบภูบ่คือสิคัก
หรือว่าเมื่อจะตัวสูงเมื่อน้ำเพลงได้เนาะ
ดีใจนะสาวแตวเพิ่นนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ปูน ปลายสอบแล้วมื้อนี้เนาะบ่าวไล่สิขึ้นเหนือก็จัดหนักจัดเต็มให้ ออนชอแต่ห่มต้นหมัก ไฟเฮือนสาวแตวพี่น้องเอ้ย
แต่รอบเช้าเนาะ
บ่าวไล่เพิ่นก็คนปูนเบิดมือเบิดเวทมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนสิขึ้นเหนือเพิ่นว่า ก็ไปสิขึ้นมื้อนี้แหละเนาะก็ทางบ่าวลาวเพิ่นก็สิมาหับเอามาไปดินน้ำสาวแตวพร้อมเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อเพื่อนพี่น้องเด้อเนาะสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและกับบุคามโฆษณานำขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี